หมู่บ้านนี้เงียบสงบจนแทบไม่มีเสียงใดๆยามค่ำคืนความเงียบที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทของทุกคนแต่ในบางครั้งก็แฝงไปด้วยความรู้สึกไม่สบายใจที่พุ่งขึ้นมาในหัวใจของผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความโดดเดี่ยว ในที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ พงษ์คนขับรถบัสวัยกลางคนที่ได้ขับรถบัสสายสุดท้ายของหมู่บ้าน มานานเขาคุ้นเคยกับเส้นทางนี้เป็นอย่างดีรถบัสสายสุดท้ายที่ออกจากหมู่บ้านมักจะเงียบเหงาไม่มีผู้โดยสารมากนักส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่กลับจากตลาดหรือพวกที่ต้องการเดินทางไปทำงานในเมืองใหญ่พงขับรถผ่านทางโค้งที่คดเคี้ยว และแคบไปจนถึงจุดสุดท้ายของเส้นทางในคืนสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้ คืนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มและมีเมฆดำครอบคลุมไปทั่วทำให้แสงจากไฟหน้ารถไม่สามารถส่องไปไกลนักเขากดไฟสูงขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุแต่มันก็ยังดูเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาเริ่มมองไปยังกระจกมองหลังทุกครั้งที่รถบัสวิ่งผ่านทางโค้งกลัวว่าอาจมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลัง เมื่อขับรถไปได้สักพักพงก็สังเกตเห็นบางอย่าง จากกระจกมองหลังสายตาของเขาจับจ้องไปที่เบาะหลังของรถบัสที่ค่อนข้างมืดแม้จะไม่มีผู้โดยสารมากนักแต่วันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่นั่นเธอสวมชุดคลุมสีดำยาวมิดชิดปกปิดร่างกายของเธอไว้หมดไม่มีสิ่งใดปรากฏว่าเป็นลักษณะเด่นชัดอาจจะเป็นเพราะแสงจากไฟหน้ารถที่ไม่ค่อยพอทำให้เขาไม่เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจน พงรู้สึกแปลกใจเขาย้อนกลับไปตามเส้นทางที่เคยขับมาแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ไม่มีใครขึ้นมาบนรถเขาหันกลับมองไปยังเบาะหลังอีกครั้งและในชั่วพริบตาผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเหมือนกับสายลมเงียบสงัด และไม่มีแม้แต่เสียงสักนิด คงเป็นความผิดปกติของแสงไฟละมั้งพงคิดในใจพร้อมกับหันกลับไปที่พวงมาลัยแต่ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากเบาะหลังความเสียงที่ฟังดูคล้ายกับเสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความเศร้าและเหงา เสียงนั้นดังชัดเจนขึ้นทุกวินาทีจนมันทำให้เขาหัวใจเต้นแรง พงขับรถต่อไปอย่างรวดเร็วแต่เสียงหัวเราะนั้นยังคงตามติดเขาเหมือนเงามืดแม้เขาจะพยายามขับรถเร็วขนาดไหนเสียงนั้น ก็ยังไม่หายไปกลับยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนเขารู้สึกว่ามันเหมือนจะดังมาจากเบาะหลังข้างๆตัวเขา เขาหันมองไปในกระจกอีกครั้งและในกระจกนั้นไม่พบผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เสียงหัวเราะหยุดลงเหมือนมันจะหายไปพร้อมกับพายุนั้นแต่พงก็ไม่สามารถขับรถได้ด้วยใจที่สงบเขายังรู้สึกถึงความหลอนในอากาศไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใครหรือเธอมาอยู่ที่เบาะหลังได้อย่างไรแต่สิ่งที่พงรู้คือเขาจะต้องกลับมาที่นี่ในทุกๆคืนและเสียงนั้นจะยังคงตามหลอกหลอนเขาไปเรื่อยๆคืนต่อมาพงเริ่มรู้สึกว่าความสงบที่เขาคุ้นเคยในคืนสุดท้ายของการทำงานนั้นเริ่มถูกแทนที่ด้วยความวิตกกังวลที่กัดกินใจเขาทุกคืนเสียงหัวเราะในคืนแรกยังคงติดอยู่ในหูของเขาแม้จะพยายามขับรถด้วยความเร็วเหมือนเดิมเสียงนั้นก็ไม่เคยหายไปจากจิตใจของเขาเมื่อคืนนี้เขาขับรถตามเส้นทางเดิมราวกับไม่มีอะไรผิดปกติแต่พอถึงทางโค้งคดเคี้ยวที่เขาเคยขับผ่านมาก่อนเสียงหัวเราะนั้นก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นดังในหูเขาชัดเจนเหมือนกับเธอนั่งอยู่ข้างๆตัวเขาใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายพงเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงนี้จากเบาะหลังไม่ว่าจะขับรถไปในเส้นทางไหนมันก็ยังคงตามเขาไปตลอดทางเขาลองหันไปมองในกระจกมองหลังหลายครั้งแต่ทุกครั้งก็ไม่พบอะไรนอกจากความมืดที่แผ่ขยายไปทั่วรถบัสมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติพงพูดกับตัวเองในใจขณะขับรถไปตามถนนที่เงียบสงัดความคิดที่ว่าเสียงหัวเราะนั้นอาจเป็นแค่การจินตนาการหรือความเครียดจากการทำงานหนักเริ่มมีมากขึ้นในหัวของเขาแต่เมื่อเสียงหัวเราะนั้นดังก้องขึ้นอีกครั้งเขาก็รู้สึกได้ถึงความหนาวเหน็บที่พุ่งขึ้นมาตามร่างกายคืนนี้พงตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ความสงสัยกลายเป็นความกลัวที่ทำให้เขาต้องทนทุกข์ไปมากกว่านี้เขาหันไปตรวจสอบเบาะหลังอย่างละเอียดขณะที่ขับรถไปยังทางโค้งที่คดเคี้ยวใจก็เต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในขณะที่เขาเหลือบมองในกระจกมองหลังเสียงหัวเราะก็ดังก้องขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังจนกลบเสียงเครื่องยนต์ของรถบัสเฮ้ยพงตะโกนออกมาในขณะที่หันไปมองข้างหลังรถบัสยังคงวิ่งไปในความมืดไม่มีอะไรปรากฏอยู่ที่เบาะหลังแม้แต่น้อยแต่เสียงหัวเราะยังคงชัดเจนในหูของเขาเขาตัดสินใจหยุดรถและหันกลับไปอย่างรวดเร็วแต่แล้วไม่พบอะไรเลยนอกจากความมืดสนิทที่ปกคลุมไปทั่วท่ามกลางความเงียบที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดเสียงหัวเราะนั้นหายไปในทันทีเหลือเพียงความเงียบที่ทวีความหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆพงตัดสินใจเดินลงจากรถบัสไปยืนข้างทางเขาลองหันมองไปที่ถนนทั้งสองข้างหูของเขายังคงได้ยินเสียงหัวเราะนั้นแต่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนหรือใครเป็นคนทำให้มันดังขึ้น ฉันไม่ได้จินตนาการไปเองใช่ไหม พงษ์พูดกับตัวเองเสียงเบาในยามค่ำคืน เขารู้สึกถึงความกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจอย่างช้าๆสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนแรกและคืนนี้ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นเลย พงษ์เดินกลับมาที่รถบัสหัวใจเต้นเร็วราวกับจะหลุดออกจากอกเขาขึ้นไปนั่งในที่นั่งคนขับและสตาร์ทรถบัสอีกครั้งโดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรไปเพื่อให้มันจบลง ทุกคืนที่ขับรถกลับมาที่หมู่บ้านนี้พงษ์ยังคงได้ยินเสียงหัวเราะนั้นจากเบาะหลังแม้จะมองไม่เห็นใครแต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นไม่หยุด คืนหนึ่งพงษ์ตัดสินใจที่จะไม่หลบหนีจากความกลัวอีกต่อไปเขาต้องการคำตอบเขารู้สึกว่า ถ้าเขายังไม่หาคำตอบเรื่องนี้มันจะหลอกหลอนเขาไปตลอดกาล ดังนั้นคืนนี้พงษ์จึงเตรียมตัวต่างออกไปจากทุกคืนที่ผ่านมา ในขณะที่เขาขับรถผ่านถนนสายเดิมเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในหูเขาก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังกว่าเดิม จนทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เสียง ในจินตนาการเขาหยุดรถบัสที่กลางทางโค้งพยายามตั้งสติให้มั่นคง คืนนี้จะต้องไม่เหมือนเดิมพงษ์พูดกับตัวเองก่อนจะตัดสินใจลงจากรถและเดินไปที่เบาะหลังเขาเปิดประตูหลังอย่างช้าๆและหันไปมองที่เบาะที่ว่างเปล่าความมืดของคืนนี้ทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นอะไรมากนัก แต่แล้วเสียงหัวเราะนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้ามันฟังดูใกล้จนเขารู้สึกว่าเธอนั่งอยู่ข้างๆตัวเขาเสียงหัวเราะนั้นแฝงไปด้วยความเศร้าและความเหงามันทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในโลกที่ต่างจากเดิม พงหันไปมองที่เบาะหลังอีกครั้งแต่เขาก็ยังไม่เห็นอะไรเขาเริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดที่พัวพันเขาอยู่ทำไมเสียงนั้นถึงได้ดังขึ้นมาในตอนนี้ และทำไมมันถึงมีเสียงที่เหมือนจะอยู่ข้างๆตัวเขา ใครอยู่ที่นี่พงตะโกนออกไปในความมืดเขายืนอยู่ที่ประตูหลังของรถบัสเสียงหัวเราะนั้นยังคงดังต่อไป ทันใดนั้นเสียงหัวเราะนั้นหยุดลงพงยืนนิ่งอยู่กับที่ขณะที่ความเงียบกลืน กินพื้นที่รอบตัวเขาไปอย่างช้าๆแล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืด ทำไมถึงมาไกลขนาดนี้เสียงนั้นไม่ดังมากแต่มันก็ทำให้พงสะดุ้งความรู้สึกหนาวเย็นพุ่งขึ้นไปที่กระดูกจนเขาหยุดหายใจ พงมองไปยังด้านหลังของรถบัสท่ามกลางความมืดเขาเห็นบางสิ่ง ขยับอยู่มันเป็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมชุดคลุมสีดำยืนอยู่ข้างหลังเขาใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ในเงามืดจนเขามองไม่เห็นแต่เธอยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้ม ที่ไม่เป็นมิตร เธอคือใครพงถามเสียงสั่นเธอไม่ได้ตอบแต่เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอีกครั้งรอบตัวพงเกิดความหนาวเย็น ขึ้นจนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ไหลเย็นจากด้านหลัง ฉันเสียงนั้นหยุดไปก่อนที่เธอจะพูดต่อฉันแค่ต้องการให้เธอรู้ พงหันขวับไปมองที่เธอเสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดความเหงา และความเศร้าที่ค้างคาอยู่ในใจเขาเขาไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรหรือใครที่แฝงตัวอยู่ในนั้น แต่แล้วเธอก็หายไปจากตรงนั้นเหลือแต่ความเงียบที่ทวีความมืดมิดและความว่างเปล่า พงยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกเขาไม่สามารถขยับตัวได้เหมือนร่างกายของเขาถูกตรึงไว้กับที่ตลอดเวลาที่ผ่านไปทุกอย่างเหมือนกับความหลอนที่ติดอยู่ในจิตใจเขาเขาตัดสินใจเดินกลับไปที่รถบัสด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อเขานั่งลงที่คนขับเขาพยายามตั้งสติแต่เสียงหัวเราะที่ดังขึ้นอีกครั้งก็กลับมาเต็มหูของเขาอีกครั้งเหมือนเป็นการเตือนว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้มันยังไม่จบลง พงขับรถออกไปจากทางโค้งในความมืดแต่เขารู้ดีว่าเสียงนั้น จะยังคงติดตามเขาไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ พงไม่สามารถหลบหนีจากเสียงหัวเราะนั้นได้อีกแล้วในทุกคืนที่เขาขับรถผ่านทางโค้งที่คดเคี้ยวเสียงหัวเราะจะตามมาเหมือนเงาที่ติดตามเขาตลอดเวลามันไม่ได้หยุดเพียงแค่เสียงที่เขาได้ยินในตอนนั้นแต่เสียงนั้นกลายเป็นเงาในความคิดของเขาเสียงนั้นราวกับก้องอยู่ในสมองตลอดเวลา คืนนี้พงตัดสินใจที่จะไม่ขับรถผ่านทางโค้งนั้นอีกต่อไปเขาจอดรถบัส ที่ข้างทางหัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะเขาตัดสินใจเดินลงจากรถอย่างช้าๆภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาบนถนนที่ว่างเปล่า เสียงหัวเราะนั้นยังคงติดอยู่ในหูของเขามันดังขึ้นเหมือนมันจะตามมาไม่หยุดตลอดทางที่เขาเดินไปตามถนนเสียงหัวเราะนั้น ก็ยังดังมาไม่ขาดสายพงหันไปมองซ้ายขวาเขาไม่สามารถมองเห็นใครแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทำไมเธอต้องตามฉันมาด้วย พงพูดกับตัวเองเสียงเบาขณะเดินไปข้างหน้า เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลาแม้ว่า จะไม่มีใครอยู่ในทัศนียภาพนั้นแต่เขากลับรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในที่สุดเขามาหยุดที่กลางทางโค้งเสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นดังมาก จนพงแทบจะทนไม่ไหวเขาหันกลับไปมองในความมืด และพบกับบางสิ่งที่ทำให้เขาสะดุ้ง มันคือเงาร่างของผู้หญิงในชุดคลุมดำร่างนั้นยืนอยู่ในความมืดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้พงตกใจมากที่สุด มันคือความรู้สึกที่พงได้จากการมองเข้าไปในดวงตาของเธอดวงตาที่ไม่มีชีวิตชีวาแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเศร้าและความทรมาน เธอคือใครพงถามเสียงสั่นในขณะที่เขายืนอยู่ในความมืดความรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขา เธอไม่ได้ตอบแต่เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้มันดังมาก จนพงรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ในจิตใจของเขาเสียงหัวเราะนั้นเหมือนจะเจาะทะลุเข้าไปในความคิดของเขาทำให้ทุกอย่างรอบตัวเขาผิดไปจากที่เคยเป็น หยุดเถอะพงษ์พูดเสียงแผ่วหัวใจของเขาเต้นแรงมากขึ้น เรื่อยๆ ในขณะที่เขามองไปที่เงาร่างนั้น แต่ก็ไม่มีการตอบสนองอะไรจากเธอเธอยังคงยืนอยู่ในที่เดิมแต่เสียงหัวเราะนั้นก็ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความรู้สึกของเขาตอนนี้คล้ายกับการตกอยู่ในกับดักไม่มีทางหลบหนี ไม่มีทางหนี จากเสียงนั้นเสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขาไปทุกที่ทุกเวลา ในที่สุดพงษ์หันหลังกลับและวิ่งไปยังรถบัสอย่างรวดเร็ว เมื่อเขากลับไปนั่งที่คนขับเขา เริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกกดดันจากบางสิ่ง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ความเงียบที่เกิดขึ้นในรถบัสนั้น ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย เสียงหัวเราะนั้นยังคงคอยก้องอยู่ในหูของเขาแม้ว่าจะไม่มีใครนั่งอยู่ข้าง หลังแต่เขาก็รู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่งที่ยังคงเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลา พงษ์ตัดสินใจว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเขาต้องหาคำตอบให้ได้เขาต้องรู้ว่าเสียงนั้น มาจากไหน และทำไมมันถึงตามหลอกหลอนเขาได้ทุกคืนแต่ถึงจะหาคำตอบได้ไหมความกลัวที่มีต่อสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้นั้น จะยังคงตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิต รถบัสเคลื่อนตัวไปข้างหน้าแต่เสียงหัวเราะนั้น ก็ยังคงดังอยู่ข้างหลัง และมันจะไม่มีวันหายไปจากความทรงจำของพงษ์ ค่ำคืนนี้พงษ์ยังคงขับรถบัสสายสุดท้ายรอบหมู่บ้านที่ห่างไกล เขารู้สึกเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่มีอะไรแตกต่าง จากการเดินทางคืนสุดท้ายในรอบหลายปีที่ผ่านมา แต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบเสียงหัวเราะนั้นยังคงก้องอยู่ในหูของเขาจนเขาไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหนกันแน่ เขาพยายามไม่คิดถึงมันอีกครั้งแต่รอยยิ้มที่หลอกหลอนและเสียงหัวเราะนั้น ยังตามหลอกหลอน เขาอยู่ตลอดเวลาเสียงนั้น จะดังขึ้นในช่วงที่เขาขับรถผ่านทางโค้งที่คดเคี้ยวเสียงนั้น จะสะท้อนกลับมาจากเบาะหลังเสียงที่ฟังเหมือนกับเสียงหัวเราะของผู้หญิงคนหนึ่งที่แสนเศร้า คืนนี้เขาตัดสินใจว่าจะไม่ขับรถผ่านโค้งนั้นอีกเขาจอดรถบัส และลงจากรถเดินไปตามทางคดเคี้ยวที่คุ้นเคยแต่ครั้งนี้เขาก้าวไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาเดินไปท่ามกลางความมืดที่นิ่งสงัดและว่างเปล่า พงเดินจนถึงจุดที่เขารู้สึกถึงสิ่งแปลกประหลาดเขาหยุดมองไปข้างหน้า และทันใดนั้น เขาก็เห็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางความมืดร่างนั้นเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ เธอคือใคร พงถามเสียงสั่นไม่น่าเชื่อว่าคำถามนี้จะเป็นคำถามเดียวที่เขาสามารถถามได้ หญิงสาวในชุดดำนั้นไม่ตอบแต่เสียงหัวเราะของเธอก็ดังขึ้นดังมาก จนราวกับมันมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความท้อแท้เหมือนสะท้อนความเจ็บปวดที่เธอซ่อนอยู่ในจิตใจ ทำไม พงถามขึ้นอีกครั้งขณะยืนมองไปที่เงาร่างนั้น เสียงหัวเราะยังคงก้องอยู่ในหูของเขาเขารู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนติ้วเหมือนโลกกำลังหายไป เสียงหัวเราะนั้นทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่อาจอธิบายได้เขารู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงที่มาจากภายนอกแต่เหมือนมันกำลังเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเขาเขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเจ็บปวดนั้น ในที่สุดหญิงสาวในชุดดำก็หันมามองเขาดวงตาของเธอไม่มีชีวิตชีวามันดูเศร้าสร้อย และว่างเปล่าดวงตาของเธอจ้องมาที่พงราวกับจะบอกอะไรบางอย่าง พงต้องการที่จะหนีแต่มือของเขาก็ไม่ขยับเขารู้สึกถึงบางสิ่ง ที่จับจ้องเขาอยู่เขาไม่สามารถละสายตาจากดวงตานั้นได้ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะของหญิงสาวก็หยุดลงอย่างทันที สถานการณ์นั้นเต็มไปด้วยความเงียบที่น่ากลัวราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นเพียงความฝัน หญิงสาวในชุดดำเริ่มเดินเข้ามาใกล้พงไม่สามารถเคลื่อนไหว ได้ความรู้สึกของเขาผิดปกติเขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างไปพร้อมกับการที่หญิงสาวก้าวใกล้ เมื่อหญิงสาวเดินใกล้เข้ามาเธอจึงยิ้มบางๆและพูดขึ้นว่าขอบคุณที่ฟังฉัน แล้วร่างของเธอก็ค่อยๆจางหายไปอย่างช้าๆเสียงหัวเราะที่เคยตามหลอกหลอนเขาก็หายไปอย่างนิ่งสงบ พงยืนอยู่อย่างนั้นรู้สึกถึงความเบาๆในใจขณะที่ทุกอย่างรอบตัวเริ่มกลับเป็นปกติเสียงที่คุ้นเคยจากภายนอกกลับมาอีกครั้งเขาหันไปมองแล้วเห็นรถบัสที่รออยู่ข้างหลัง การหลอกหลอนจากเสียงหัวเราะนั้นก็หยุดลงในคืนนั้นพงรู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยจากความรู้สึกที่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเขาก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งโดยที่ในหัวใจของเขามีคำถามที่ยังค้างคา คืนนี้เสียงหัวเราะของเธอจะไม่มีวันตามมาอีกแล้วแต่เสียงนั้นจะยังคงอยู่ในความทรงจำของพงตลอดไป